ตามติดชีวิตพอสครับ EP ที่ 5 ครับ พาน้องพอสมาดูปลา ปลาเดโม อ่ะไปลูกปลา ก็เราถ่าย โอ้โหปลาไหล เราไม่ถ่ายพอสนะครับ เรามาถ่าย ปลาไหล ไม่รู้ไฟฟ้าหรือเปล่า ครับก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะฮะบรรยากาศปลาไหล โอ้โห ว่ายไปว่ายมา เป็ดก็เป็นในแบบเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็ เน้นถ่าย วิดีโอนะฮะเอาพอสบ๊ายบายนะ เอาลงไปดูหน่อยลงไปดู อีกตัวหนึ่งก็นอนอยู่ข้างใน เอาในอุ้ม อยากเห็นใกล้ๆนะ ครับก็มีหลายตู้หลายชนิดนะฮะ เอาผ่านไปลูก นี่ปลาอะไร ปลาการ์ตูนนะฮะ พิมพ์ในพันนี่นะฮะ มีปลาหลายแบบโอ้โห ไหนแมงกะพรุนแมงกะพรุนนอนฮะ พอสไม่ดูน้องเลยตอนนี้ พันไม่ดูน้องเลย นี่ปลาอะไร ปลานกแก้วขุนทอง โอ้ปลา ใหญ่มากเลย โอ้โห
ปลาตัวใหญ่มาก
ปลาฉลามปะเนี่ย
ไม่
ปลาใหญ่มาก โอเค ถ่ายทำกันต่อนะครับเพราะว่า วิวสวยมาก ก็จะเป็นอุโมงค์ปลา ลงไปนะฮะ
เฮ้ยปลา
ปลาเอาไปผ่านไป ลงไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้ ปลาเยอะมากปลาเก๋าป่ะ ปลาเก๋าก็มองตัวเองอยู่นะฮะ ข้างล่างก็เป็นถ้ำเป็นอุโมงค์ไปนะฮะ ตรงนี้ก็ EP นี้นี่จะยาวหน่อยนะครับว่าปลาเยอะมาก ตัวใหญ่มาก ใหญ่เท่าน้องพันเลยนะ เอาไป เราจะไปดูปลาฉลาม โอเคเจอปลาฉลามด้วยพันไปยืนถ่ายกับปลาฉลามเอาเฟกถ่ายน้องหน่อย แชะ โอเคฮะตัวเล็กมากเลยพันเรียบร้อยเรียบร้อยไป โอ้ดูมง ปลานะฮะ เดี๋ยวเราสต็อปแค่นี้ก่อนนะต่อนะครับก็ ปลาอะไรเนี่ย ปลาตะคองเหลืองนะครับ อ้าวนี่ตัวอะไรเนี่ยเต่า ปลาอะไรเนี่ย ปลากระรอกลายแดงนะฮะ ปลาเยอะมากจริงนะครับ หลากหลายสายพันธุ์ ก็อาจจะหยุดถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า เอาน้องมาจับน้องมาลูก จับน้องมา ปลาหลากหลายสายพันธุ์มากนะครับ ปลาลังสีเหลืองสุดฟ้านะฮะ โอ้ นี่อะไรเอ่ย ปลาไม่มี เดี๋ยวเราไปดูตู้ใหญ่ๆกัน นี่เราอาจจะเคลียร์ตู้อยู่นะ ปลากระพงทองนี่ เฟกปลาอะไร อันนี้ก็ไม่เท่ากับปลาไหลเนาะปลาไหลเมื่อกี้นี้สะใจกว่า นะครับเดี๋ยวเราไปดูปลาฉลาม นี่ใช่ไหมปลาฉลาม ปลาฉลามจริงๆด้วยเฟกบอกพันมาดูปลาฉลามเนี่ย ปลาฉลามครับปลาฉลามโอ้โห โอ้ปลาฉลามนะฮะ มันจะว่ายวนอย่างเดียวเลยชีวิตนี้ ครับไม่ถ่ายรูปแล้วถ่ายปลาฉลาม อาจจะตัดเป็น EP ต่อไปนะ โอเคครับจบคลิปปลาฉลามไว้ก่อนนะเพียงเท่านี้ ปลาดูดกระจกปะเนี่ย โอ้ ปลาฉลามปลาฉลาม โอเคครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ดูน้องดู